อ่ะเหมือนเดิม งานโทรศัพท์เก่งพี่น้อง เออ อยากได้เชียงใหม่บ่มีเงินซื้อ เอาไหมเอาไหม ขึ้นอยู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ยเพิ่นขังไว้มาเพิ่น นี่ก็สั่ง หัวเขียวลุ่มๆเต็มอยู่ ถึงมามึงหันพี่น้องนะ อืม นี่ถัง กำลังตุ้มอีกกำลังตุ้มอีกอยู่ เอาเจ้าตีว่าเสียวมุมนั่นว่าท่าน อ๋อรีบไปพี่น้องเอ้ยรีบจำนี่ละ ยองไปแล้วเส้นตียองไปแล้ว เดี๋ยวกันไปง่ายๆนะพี่น้องเด้อ ฝายสุรพร บ้านน้ำค่ำพี่น้อง เอา สร้างตีก็จ้องไปแล้วจ้องไปแล้ว ห่างไกลขึ้นห่างไกลขึ้นซับต้อม ปานไปจอบลงจอบปากเลย ปลาเต้น น้องเราไปมิตรป่าได้หนิมาพุ่น พุ่น เดี๋ยวลงไปในน้ำมิตรป่าได้พี่น้องเนี่ยพุ่น พุ่น ก้อยเตรียมน้ำอยู่พุ่น แล้วก็ซอย พ่อเด็กก้อยพี่น้องพ่อเด็กก้อย มาตะโดนเตือบ่ละวะ อู้แต่น้ำบกใหม่ พุ่นน้ำอยู่ข้ามสะพานมาตะมาถึงเหียตะพุ่นแล้วพี่น้อง กับสร้างนัด อ่ะตั้งกล้องไว้ได้บาด ทีมงานผมมาดู ครับไม่โค้แล้วพี่น้องเอ้ย ติดงานเพิ่น ครับไม่โค้ อ่ะมาแล้วพี่น้อง แล้วปลดบาทนี่ พนักงานปลดคือเก่าหั่นล่ะ ถือบ่ บ่ถือบ่ พี่คือเลียนเต็มอยู่พี่ พี่ปั๊บพี่ปั๊บอยู่รอถุงป่า อืม ยองพี่น้องยองเอาป่าที่ตื้น ใส่แว่นตาคอยหยองมาใส่เอาใส่แว่นตาตัดแสงเห็นดีจังไงเลยเพิ่นว่า ใส่บาท เรียบร้อยพี่น้อง ตุ่มเด้บาทน้องว่ามีแต่ก้อนหินต้องตุ่มอย่างเดียวพี่น้องห้าวว่าได้กินหรอก ตุ่มอย่างเดียวเลย มีบ่สร้างเสีย ซุนป่าบ่ หนักหยาบเลยพี่น้อง นี่
แต่ตัวน้อยๆรอดเดียว
ใต้ใต้วังนี่ไปมีวังหนึ่งหั่น
แม่น
เลิกกับหมูโตป่าหลาย แหที่ที่เจ้าบ่บ้านหูบ่เนี่ยโอ้ยปลาสอยไปถือมาหน่อยเนาะปลาสอยปลานั่ง กำลังจุ่มแหอยู่พี่น้อง อ๋อสร้างตีหอมแหมาแล้วพุ่น
คือดอก เดี๋ยวเวลาตอนเนี้ย เราเบิ่งไว้รวดนี่
เก็บตีนมาสั่น
เบิ่งไว้รวดนี่นี่นี่เดินเดินกลางนี่แหละว่ามีหินนี่ กลางนี่หินไหล คือปากท่อลงมาเงาลงมาเนี่ยบ่ค่อยมี
พุ่นหูออกน้ำแหกับปานนั้น
โจ้ละไงก็คือเอานั่นล่ะ
เออ
สี่ห้าตัว
มือไม้มือไม้ห่อแก้วมานำห่อบาดงูเก็ดใส่เลย
มองหน่อยเกิดแล้ว
เอ้ย มาหากล้วยป่าเฮา หากินข้าวปลาพี่บาด เอาด่างกัดเครื่องบ่ได้บ่ ด่างกัดเครื่องตึกบ่
โอ้ยกันยัง แต่จำสิกินอยู่ข้างล่างนี่กินบ่เบิด เหียนบ่ได้กิน
เอาเนาะอยู่ บ่ได้ดอก
เหียบ่ได้กินซื่อ แต่ว่ามันดินเนาะ
อืมมีปานนี้ ถือมาหำฮอดปลาหำควาง
นี่แล่นของผมอยู่นี่
ปลาเส้นสอง แค่เส้นเดียวพี่น้อง นี่ สองเส้นจะมาทีเถอะ
ย่อมลงมาย่อมต้มน้ำร้อนๆเลยย่อม
มันหดตอน
นี่แหละ
ตัวมันหด
อืมถึงน้ำร้อนมันก็หดเนาะ
ข่อยว่าสิสั่ง ข่อยก็ว่าเสียเส้นสามอยู่เอาพอเส้นสาม
บ่บ่
โอ้เจ้าสิบ่ได้เอาใส่เข็มห้อยเอาบ่
ว่า ข่อยขายไปเลยเด้ผืนหนึ่งพันสามเส้นสาม
เอาจักเงียบเอา
ห้าศอก
ซื้อจักมาเฮ็ดบ่รอดปานเนาะ
จักเงียบเอา
เอา ด่างเอ็นเหลือตั้งว่าหลายดิ ก็ซื้อขายเขาขายหัวหนึ่ง
อีบ่ซ้ำปืนหวยอยู่หั่น ปืนหวยอยู่
ไม่ เพราะเพิ่นตึกปลาซิวนี่มันว่าแล้วมันสองขอ
บอกหอยแมงผู้
ยังพูหน่อย
นี่เนี่ยสิแตกเหี้ยตัวนี้
ยังพูหน่อยพี่น้อง
เนี่ยกินเหี้ยตัวนี้ ไปโทรมาเนาะสร้างสร้างเช่นสร้างว่า
โทรศัพท์โทรศัพท์ไปบ่ รับเนี่ยหุ่นอยู่หิน
สร้างสร้างโทรมาบ่
ผมคอยเห็นแล้ว โอ้ยพวกมากวะ ห้องไอริดบ่
มาดังของกูผิดได้บาท
ห้องไอริดต้น ห้องข่อยก็มีไอ้ช่าง
สร้างสร้าง
รับเนี่ย
ญาติกอง
รับจังได้ผู้หนึงมันถึกอยู่นี่
พวกสมัยเจ้าเจ้าญาติกอง
โอ้ยังไงผู้หนึงมันถึกอยู่นี่
โทรมาหยัง
โอ้ไปหามันวด
ครับพี่น้อง